กลับมาช่วงนี้กับ Money Wise นะครับ หุ้นไทย สอง วันติดๆครับที่โดนขายลงไป หายไปกว่า สามสิบ จุดนะครับ มีคำถามออกมาหลายคำถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ลงต่อ แต่ว่าวอลลุ่มการซื้อขายค่อนข้างเข้ามาหนาแน่นนะครับ คราวนี้ไปดูฮะว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้หุ้นไทยไปต่อไม่ได้ครับ หลักๆก็คือแรงซื้อแรงขายของบรรดากลุ่มต่างๆฮะมาย้อนดูกันหน่อยเมื่อวานนี้มีอะไรบ้าง เมื่อวานนี้กลุ่มสถาบันในประเทศ ขายไป สองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท บัญชีหลักทรัพย์ครับขายไป สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ขณะที่ต่างชาติขายไป สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท มีรายย่อยครับเข้ามาซื้อ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านบาทครับ สาเหตุที่หุ้นไทยไปต่อไม่ได้เนี่ยวันนี้เอาคำแนะนำมาฝากกัน คุณมยุรีโชวิการบอกว่าที่ไปต่อไม่ได้ก็เพราะว่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญ แล้วกองทุนฮะ ที่ซื้อขึ้นมาหลายวันเนี่ยปรากฏว่าไม่ซื้อถามว่าทำไมกองทุนถึงไม่ค่อยซื้อเริ่มขายออกมา ก็เพราะว่าพอร์ตโบรกเกอร์ครับก่อนหน้านี้เนี่ยเข้ามาซื้อแต่แตะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท แล้วตัวเลขบริเวณนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท เมื่อบรรดา พอร์ตของโบรกเกอร์เข้ามาซื้อมักจะขายฮะเมื่อซื้อถึงระดับนี้ ดังนั้นเมื่อบรรดากองทุนเห็นตัวเลขว่าตอนนี้พอร์ตของโบรกเกอร์ซื้อใกล้ๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทแล้ว ก็เห็นจังหวะว่าคงจะไม่ซื้อต่อฮะก็เลยมีแรงขายตามออกมากองทุนก็เลยไม่สามารถจะดันหุ้นเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เราเห็นกันมา ในเมื่อไม่มีใครไล่ไม่มีใครซื้อก็เลยเป็นคำตอบว่าหุ้นไทยปรับลงมาสองวันลงมาถึง สามสิบ จุดด้วยกันครับขณะที่คำแนะนำนะฮะสำหรับมุมมองหุ้นไทยในวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์ทางฝั่งของคุณถนอมศักดิ์สหรัตนชัย จากบล เค ที ซี มิโก้ครับบอกว่าหุ้นไทยเช้าวันนี้ดูท่าน่าจะยังคงปรับลงต่อฮะ ปรับลงพร้อมๆกับตลาดหุ้นในฝั่งของภูมิภาค ถ้าไปดูเช้าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ต่างก็ติดลบไปประมาณ ศูนย์จุดห้า จนถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ปัจจัยสำคัญที่กระทบกับความเชื่อมั่นของบรรดานักลงทุนก็คือเรื่องของเฟดครับเฟดตัดสินใจที่จะคงดอกเบี้ยเอาไว้ แต่ว่าในการประชุมครั้งที่ผ่านมาเฟดบอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐมีแนวโน้มเติบโตดี และเฟดตัดคำว่าความกังวลกับเศรษฐกิจโลกออกไป และส่งสัญญาณว่า next time ในการประชุมครั้งต่อไป อาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งสัญญาณแบบนี้ก็เลยมีความกังวลว่า เอ๊ะ เม็ดเงินต่างชาติ จะไหลกลับไปยังสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า ถ้าไหลกลับไปจริงๆตรงนี้อาจจะส่งผลต่อภาพรวมในหุ้นของตลาดเกิดใหม่ ไปย้อนดูตัวเลขกันหน่อยครับ การซื้อขายนะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ละ นักลงทุนนะครับก็จะเห็นว่าสถาบันในประเทศเนี่ยขายออกมา เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท บัญชีหลักทรัพย์ครับซื้อกลับมา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท เมื่อวานนี้ขายออกมาประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทนะครับ ตัวเลขที่ซื้อมาตั้งแต่ตุลาคมจนถึงขณะนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างมากพอสมควร และมาถึงจุดนี้ก็มักจะมีการขายออกขณะที่ต่างชาติซื้อ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ส่วนรายย่อยครับ ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาขายออกไปแล้วครับ ห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ แล้วปัจจัยต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้นะฮะ วันนี้ก่อนเลยต้องไปติดตามการประชุมของ บี โอ เจ ของญี่ปุ่นครับว่าสัญญาณจาก บี โอ เจ ส่งออกมารอบนี้จะพอดันหุ้นไทยของเรากลับมาได้ไหม จะพอเป็นสัญญาณบวกให้กับหุ้นในฝั่งของเอเชียได้หรือเปล่าครับ ก็มีลุ้นเหมือนกันว่าวันนี้อาจจะเห็นการ rebound ขึ้นไปที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย อีกครั้งนะครับส่วนรูปแบบของการเล่นในช่วงนี้หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นเทรนของหุ้นสื่อสารกำลังกลับมาครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้กสทช.เพิ่งจะมีการอนุมัตินะครับให้ ที โอ ที ใช้คลื่นความถี่ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็มีการเปิดเผยคุณสมบัติของ สี่ รายที่ยื่นเข้ามาเพื่อประมูล สี่จี ไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก เอ เอส ทู แล้วก็ Jasmine นะครับ ปรากฏว่าทั้ง สาม บริษัทนั้นผ่านหมดเลยครับ ในเกณฑ์ที่จะเข้าประมูล สี่จี ในรอบนี้นะครับ ก็ย้ำด้วยว่าการหัวการประมูลรอบนี้เขาจะพยายามปิดช่องทางทุกเส้นทาง ก็เลยทำให้หุ้นกลุ่มสื่อสารช่วงนี้กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่ง ถ้าจะดันหุ้นไทยได้ช่วงนี้ก็คงต้องไปหวังพึ่งเอากับหุ้นกลุ่มสื่อสาร แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องคือวันนี้ต้องไปรอการประชุมบอร์ดของ ที โอ ที ฮะ เพราะว่า ที โอ ที เขากำลังประชุมกันว่าตกลงแล้วที่กสทช.ใช้คลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ไปประมูล สี่จี นั้นทางฝั่งของ ที โอ ที จะมีการยื่นฟ้องร้องเรื่องนี้ต่อศาลด้วยหรือเปล่าครับ ถ้าสมมุติว่ามีการฟ้องร้องอีกครั้งหนึ่ง สี่จี รอบนี้อาจจะเผชิญกับปัญหาก็เป็นได้ ส่วนทองคำครับไปย้อนดูกันหน่อยเพราะว่าผลกระทบที่มาจากเรื่องของเฟดนั้นก็ทำให้ทองคำเมื่อวานนี้ ปรับตัวย่อลงไปครับ ในฝั่งของ spot gold เมื่อวานนี้ปรับลงมาประมาณ สิบ เหรียญกว่าๆนะครับทำจุดต่ำสุดในรอบ สอง สัปดาห์ ความน่าสนใจของทองคำในช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีเสน่ห์ฮะเพราะว่าหลายคนมองว่าการที่เฟดบอกว่าอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปเป็นแรงกดดันสำคัญครับให้มีแรงขายในฝั่งของทองคำออกมา ถ้าไปดูทองคำนะครับหลุดแนวรับสำคัญ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญครับ ซึ่งภาพแบบนี้ทำให้ขาลง ทองคำขอมาฮะระยะสั้นของทองคำเนี่ยกลายเป็นขาลงนะครับ ส่วนภาพในรายสัปดาห์ต้องไปรอลุ้นว่าทองคำจะกลับไปยืน หนึ่ พันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญได้หรือไม่ครับถ้าสมมุติว่ากลับไปยืนได้ก็อาจจะเป็นการปรับขึ้นได้อาจจะลุ้นกัน rebound ขึ้นมาแต่ถ้ายืนไม่ได้ภาพระยะสัปดาห์ก็จะยังเป็นเชิงลบต่อไปครับส่วนคำแนะนำจาก วาย แอล จี ในวันนี้ฮะใครที่กำลังจะเล่นทองคำอยู่รอจังหวะการเข้าไปสะสมให้รอดูจังหวะที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับสามารถที่จะเข้าไปเก็บสะสมได้ส่วนใครที่รอเปิดสถานะฝั่ง short รอดีดตัวฮะทองคำถ้าเกิดว่าดีดขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เหรียญนะครับใช้จังหวะนี้ในการที่จะเข้าไปเปิดสถานะฝั่ง short ได้และ cut loss นะครับถ้าสมมุติว่าดีดตัวขึ้นไปมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญครับ นี่คือบรรยากาศของการลงทุนนะครับที่ต้องติดตามกันเรื่องของเฟดก็ยังคงมีน้ำหนักกันอยู่แล้วก็เรื่องของหุ้นสื่อสารต้องติดตามการประมูล สี่จี ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้และวันนี้ติดตามการประชุมบอร์ดของ ที โอ ที กันด้วยว่าจะเป็นผลทำให้การประมูล สี่จี สะดุดด้วยหรือไม่ครับ